เป็นยังไงบ้าง
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คุณแซม
ครับ
ขับรถต้องเติมน้ำมัน
อ่า
ตอนนี้ราคาน้ำมันก็ผันผวนเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
เรียกได้ว่าลดลงกันอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับราคาน้ำมันครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับคาดการณ์ช่วง
ครับ
6 เดือนแรกของปี 2558 เนี่ยห่วงคนใช้เอทานอลนะฮะและไบโอดีเซลน้อยครับเหตุราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคงร่วงลงอย่างต่อเนื่องทำสถิติต่ำสุดในรอบ 5 ปีครึ่งรอบใหม่ครับ นายณรงค์ชัยอัครเสรณีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยภายในงาน Energy Forum นะฮะเรื่องนโยบายการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนว่า ภาพรวมราคาน้ำมันโลกนะฮะภาพรวมราคาน้ำมันตลาดโลกในปี 2558 นี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังคงมีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะครับโดยเฉพาะช่วง
อืม
6 เดือนแรกของปี
ครับ
นะครับก็ถึงเดือนกรกฎาคม
ครับ
นะครับเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจในโลกนะฮะภาพรวมยังไม่ดีนักครับ
ครับ
ซึ่งราคาที่ต่ำนะฮะจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยแต่สิ่งที่น่าห่วงนั่นก็คือจะมีผลกระทบต่อแผนกอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนครับ
อืม
โดยเฉพาะการใช้เอทานอล
ครับ
นะฮะแล้วก็ไบโอดีเซลนะครับเอทานอลตอนนี้ก็ผสมเป็น
ครับ
E85 เป็น E20 กันไป
อ๋อครับ
นะฮะไบโอดีเซลก็เป็น B5 B5 อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับก็การใช้มันก็จะลดต่ำลงได้เช่นเดียวกันนะครับโดยนักวิเคราะห์เนี่ยชี้ว่าตลาดครับยังมีความวิตกต่อเรื่องที่ว่านะครับก็คือยังมองไม่เห็นสัญญาณความเป็นไปได้ที่จะจัดหาและเริ่มชะลอตัวลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันครับคุณแซม
ครับเขา ครับ ครับ
หรือ OPEC
ครับ
นะฮะอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังยืนยันที่จะไม่ลดเพดานการผลิต
อืม
และชี้แจงว่าการเติบโตอย่างอ่อนแอของเศรษฐกิจโลกเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันร่วงลง
ครับ
นะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะซาอุดิอาระเบียก็สามารถรับมือกับเรื่องนี้ได้ครับ
ครับ
ซึ่งหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิ่งลงไปอยู่ในระดับต่ำกว่า 40 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้
อืม
นะฮะขณะที่นะฮะนายธรรมยศศรีช่วยนะครับ
ครับ
อธิบดีกรมพลังงานขออภัยฮะ
ครับ
อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทน
ครับ
และอนุรักษ์พลังงานหรือพพ.นะครับ
ครับ
กล่าวว่าจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยยอมรับว่ากังวลนะครับว่าการใช้เอทานอลปี
ครับ
2564 นะครับอีกประมาณ 6 ปี
ครับ
นะครับที่กำหนดเป้าหมายไว้เนี่ยนะฮะ9 ล้านลิตรต่อวันจะไม่เป็นตามเป้าหมายได้จากปัจจุบันนะครับมียอดการใช้อยู่ที่
อืม
3 ล้านลิตรต่อวัน
ครับ
นะครับดังนั้นนะฮะต้องขึ้นอยู่กับราคาแล้วล่ะครับว่าจะมีการดูแลและจะกระตุ้นการใช้อย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับเอาก็ลดราคาลงสิ
อื นะ
นะฮะก็ตอนนี้ราคาก็ลดลงเรื่อยๆแล้ว
ครับ
นะครับสัปดาห์หนึ่งก็20 ตังค์
ครับ
นะฮะกระตุ้นการใช้โดยส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะง่ายๆรวมไปถึง
ใช่ใช่
ภาคขนส่งที่ ต้องใช้รถขนส่งขนาดใหญ่ที่เป็นรถเครื่องดีเซล
ครับ
โลจิสติกทั้งหลายอะไรอย่างนี้
ครับ
นะฮะเราก็ ทุกวันนี้เราก็สนับสนุนกันอยู่นะในภาคเอกชนนะฮะ
อืม แต่ก็หันไปติดแก๊สกันเยอะนะ
นะฮะก็จะมีการ ไปหันไปใช้พลังงานทดแทนที่เป็นก๊าซ LPG NGV กันเยอะหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็หันกลับมานะครับ
อืม ครับ
มาใช้พลังงานที่เป็นธรรมชาติที่ผลิตจากเอทานอลที่ผลิตจากไบโอดีเซลกันมากขึ้นด้วย
คือจริงๆไอ้พลังงานหลักเนี่ยมันก็ดีนะฮะแต่พูดถึงว่าถ้าเรามัวแต่กระหน่ำใช้พลังงานหลักไปเนี่ยวันหนึ่งก็จะหมด
นะฮะ ครับ มันจะหมดนะฮะ
แล้วก็จะทำให้หมดเร็วขึ้น